เจ้าหน้าที่กสทช.ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดตาก ฝ่ายปกครองทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบและรื้อถอนเครือข่ายโทรคมนาคม ที่ทำผิดกฎหมายบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือนค่ะ เบื้องต้นพบการลักลอบสายเคเบิลจากฝั่งไทยนะคะ ข้ามไปยังฝั่งประเทศเมียนมา แต่ว่าจากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็พบว่าผู้กระทำผิดนั้นไหวตัวทัน ได้นำกล่องส่งสัญญาณออกจากพื้นที่ไปแล้วค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการรักษาการแทน เลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่า กสทช.ได้ลงพื้นที่ตรวจการลักลอบใช้สัญญาณโทรคมนาคมข้ามประเทศผิดกฎหมายในพื้นที่ หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าบริเวณพื้นที่ตะเข็บชายแดนอำเภอพบพระมีการลักลอบลากสายเคเบิลข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงได้เข้ามาตรวจสอบ แต่ก็พบว่ามีการนำกล่องส่งสัญญาณแล้วก็ตัดสายเคเบิลออกไปแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้สั่งระงับการส่งสัญญาณและให้ผู้ประกอบการดำเนินการชี้แจง เนื่องจากการกระทำดังกล่าวมีความผิดฐานประกอบกิจการโทรคมนาคม โดยไม่ได้รับอนุญาต มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน สิบ ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ยังได้กระจายกำลังออกตรวจเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ทั้งหมด หก จุด เพื่อแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ โดยให้ปรับองศาตัวส่งสัญญาณเนี่ยให้อยู่ในพื้นที่ประเทศไทยเท่านั้น เพราะว่าที่ผ่านมาก็พบว่ามีการใช้คลื่นสัญญาณนะคะจากฝั่งไทยนั้นกระทำความผิด โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะที่ใช้หลอกลวงคนไทย สร้างความเดือดร้อนสูญเงินจำนวนมากค่ะ